สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องครัวพี่มินค่ะ อาหารง่ายๆสไตล์ครัวพี่มิน เมนูวันนี้ ซุปหน่อไม้ส้มค่ะ วัตถุดิบก็จะมี หน่อไม้ส้ม ต้นหอม ผักชี เครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลา น้ำปลาร้า น้ำตาล มะนาว ข้าวคั่ว พริกป่น ผงชูรสค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ ก่อนอื่นเลย ล้างหน่อไม้ส้มให้สะอาดค่ะ ล้างหลายๆน้ำ เสร็จแล้วนำไปต้มกับน้ำปลาร้าค่ะ ต้มไปสักพักค่ะ ประมาณสักสิบนาทีได้ค่ะ ต้มจนให้รสเปรี้ยวมันหายค่ะ จากนั้นนำมาใส่กะละมังค่ะ ตักหน่อไม้ส้ม ช้อนเอาแต่หน่อไม้ส้มนะคะ น้ำเราจะไม่เอานะคะ เอาแต่หน่อไม้ส้มใส่กะละมังค่ะ จากนั้นปรุงเครื่องเลยค่ะ ใส่พริกป่นลงไปค่ะ ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะนะคะ ถ้าไม่ชอบเผ็ดก็ใส่น้อยหน่อยค่ะ ใส่ข้าวคั่วลงไปเลยค่ะ ข้าวคั่วประมาณสักสองช้อนโต๊ะอะค่ะ แล้วก็ใส่ ผงชูรส น้ำตาล น้ำปลาร้า น้ำปลา สุดท้ายบีบมะนาวลงไปค่ะ มินใช้มะนาวลูกนึงนะคะ ถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยวมากก็ใส่มะนาวน้อยหน่อยค่ะ แต่มินจะชอบเปรี้ยวๆหน่อยค่ะ รสชาติมันจะออกเปรี้ยวๆเค็มๆนิดๆนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ กลิ่นหอมฉุยเลยค่ะเนี่ย คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ชิมรสตามที่เราชอบนะคะ ชิมรสดูค่ะ ถ้ายังไม่พอก็เพิ่มเติมตามที่เราชอบเลยค่ะ คลุกเคล้าเข้าที่แล้วใส่ต้นหอมผักชีลงไปค่ะ จากนั้นคลุกให้เข้ากันค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ